สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะมาดูดวงนะคะ ดูดวงรายวันค่ะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันค่ะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่สับไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ พลังมาแรงนะคะ พลังของตัวเองและพลังของ สิ่งที่ว่าคอยติดตามตัวคุณหรือว่าพลังของเจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งที่ไม่ดี อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเลยนะคะไพ่เปิดมาอันเนี้ยบางทีก็เป็นพลังของเจ้าที่คุ้มครองตัว หรือบางทีก็เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเวรกรรมเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ว่า จะเป็นดวงของใครนะคะว่าจะไปแก้ คุณวันนี้คุณโชคดีมีเทพมีเทพคุ้มครองในตัวคุณมีความเข้มแข็งสามารถต่อสู้ไปได้ แต่ว่าอย่าลืมว่าเทพแห่งความยุติธรรมนะคะ คือว่าถ้าคุณทำดีไม่มีใครมาทำร้ายคุณได้ แต่ถ้าเผื่อคุณทำร้ายคนทำร้ายคนอื่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็ปกป้องคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณตั้งสติให้มั่นทำใจให้สงบนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ พลังเข้มแข็งมีให้พลังความสำเร็จมีให้คุณ คนถ้าใครอ่ะเหมือนเราถือซื่อสัตย์ความดีอะไรเงี้ยก็คุ้มภัยคุณ เหมือนจะเป็นเคราะห์กรรมบางคนแต่ละคนเกิดวันอาทิตย์มีหลายปีมีหลายเดือนแต่ละคนปีเดือนไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นเป็นพลังเหมือนว่าตกอยู่พลังที่มีเคราะห์ไม่ดีเรื่องไม่ดี คุณก็ถ้าคุณมีจิตใจที่สะอาดนะคะคือคือว่าก็เจ้าที่แรงหรือสิ่งที่คุ้มครองตัวคุณเนี่ย ปกป้องคุณได้แน่นะคะ คืออันเนี้ยจะได้รับถึงเรื่องข่าวดีและไม่ดีอะไรในทำนองนี้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมาด้วยเหมือนว่าคุณน่ะโลเลนะ คนเกิดวันอาทิตย์ถ้าคุณเชื่อมั่นคุณไม่โลเล คุณไม่เจ้าชู้ไม่ไม่อะไรไม่เจ้าชู้ไม่ไม่เหมือนว่าเห็นแก่ตัวหรืออะไรนะเหมือนทำให้ดี ทำแต่ละคนทำได้นะคะ แต่ไม่ใช่วันนี้นะ ตามแต่ใครไม่ใช่มาห้ามแต่ทุกคนตามแต่เรื่องโลกส่วนตัวของคุณเป็นยังไงอะไร แต่วันนี้ถ้าทำอะไรบางทีเรื่องไม่เปิดมันก็จะเปิดนะคะ คือว่าถ้าทำสิ่งไม่ดีวันนี้มันจะทำให้ขายขี้หน้า ทำให้เปิด ทำให้เรื่องแตก ทำให้อะไรทั้งนั้นนะคะ ที่จริงอะ ดวงเข้มแข็งในครอบครัวนะคะ ดวงในเข้มแข็งในครอบครัว ดวงมีเสน่ห์บารมีนะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย พอสิบ้านหนึ่งคทานี่มีอำนาจมาอยู่ในตำแหน่งนี้ คือคุณมีอำนาจมีวาสนามีเสน่ห์บารมี คือใครก็เชื่อฟังในวันนี้นะคะ ไพ่ดูวันต่อวันค่ะ จะถึงจะยังไงจะมีทางเปิดที่เป็นศัตรู จะมีจิตใจที่นั่น ถ้าคุณเชื่อมั่นคุณเข้มแข็งเหมือนอย่างนี้ คุณจะผ่านไปได้เรื่องในครอบครัวก็จะสงบสุขนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันจันทร์ ไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใคร ในส่วนรวมเนี้ยจะไปตรงกับของใคร ไว้เตือนใจเตือนสตินะคะ เป็นบุญวาสนาของใครจะมากจะน้อยนะคะ ขอเป็นตัวแทน ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ แจัดมิดชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลง ชีวิตคุณจะแบบเหมือนว่าเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี อันนี้ขึ้นจากบุญกุศลเก่าของคุณนะคะ คุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆ เพื่อได้พบเพื่อนเก่า ได้พบรักเก่าๆ หรือว่าบุญกุศลที่คุณทำแต่อดีตชาติเนื้ออะไรเงี้ย เปิดหมุนเวียนมาให้คุณเจอให้คุณช่วยเป็นในตำแหน่งนี้เหมือนเปิดสิ่งที่ช่วยเหลือให้ชะตาคุณเปลี่ยนนะคะ แต่ก็อยู่ ก็อยู่ในความเสี่ยง ถ้าเผื่อคุณทำอะไรไว้ไม่ดี มีเรื่องไม่ดี ก็จะหมุนไปทางไม่ดี มันขึ้นอยู่กับชะตาของคุณแล้วนะคะ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง แจ๊สมินเนี่ย เหมือนว่าคุณเนี่ยอะไรเหมือน ถ้าคุณได้ทำสิ่งดีๆ คุณก็พบสิ่งดีเลยล่ะ ทำเหมือนว่าชีวิตคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเนี่ย แล้วก็เดวิล คุณเป็นคนที่ไม่เคยสงบนะ คนเกิดวันจันทร์ ถ้าคนไหนสงบเยือกเย็นมีเสน่ห์นะก็ดี อันนี้เป็นคนที่ ฉันไม่ยอมใคร ฉันแย่งชิง ฉันต่อสู้ ฉันมีแรงอาฆาต คุณจะได้เหมือนว่าคุณอาฆาตอะไร เปิดมาก็จะเป็นอาฆาตอย่างนั้น คุณ ถ้าคุณปลงไม่ได้ ในวันนี้ต้องปลง ต้องอโหสิทั้งหมดคือไม่คิดวันอื่นก็ช่างวันนี้ไม่คิดทุกคุณก็ขอเจอแต่สิ่งดีๆ บุญกรรม บุญกรรม เขาเปิดมาพร้อมกันบุญกุศลที่คุณทำไว้ก็ให้เปิดมาด้วย อะไรในทำนองนี้นะ ชีวิตของคุณเนี่ยมีทางแยกทางเดินสองทางละ บางครั้งถ้าคุณทำคุณไม่โลภมากนะ คุณมีความเข้มแข็งเนี่ยชีวิตของคุณอยู่อยู่ได้นะคะ คือจะล้มก็ไม่ล้มจะถอยหลัง พอจะล้มก็จะมีคนคอยหนุนคอยช่วยนะคะ แต่ว่าความเข้มแข็งของคุณเนี่ยมันเป็นคนที่ โลเลนะคะ คุณจะมีชีวิตที่เหมือนเป็นคนเลาะแหละโลเลนะคะ คือว่าไม่มั่นคงนะ เพราะฉะนั้นคิดอะไรคิดให้ถูก วันวันนี้ไปอย่างนี้ วันนี้คิดอย่างนี้ เป็นเหมือนไม่แน่นอนคุณจะต้องมั่นในสติของตัวคุณเองนะ เดวิลที่ตัวคุณเนี่ยเป็น วันนี้เป็นตัวที่เหมือนจะดีจะทำดีก็ได้จะทำร้ายก็ไว เพราะเพราะฉะนั้นคุณน่ะ คือถ้าคุณไม่สงบวันนี้ ก็เหมือนว่าสิ่งที่ดีๆที่จะเปิดมามันก็จะพังได้นะคะ ของคนเกิดวันจันทร์นะเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรเนี่ย ถ้ามีการแย่งชิงหรือคิดใจคิดไม่ดี ใจคิดไม่ไม่อะไรนะ ใจคิดไม่ซื่อเนี่ย คุณก็จะเป็นฝ่ายที่แพ้ แพ้พ่ายนะคะ คือว่าทำอะไรถึงตัวคุณเนี่ยจะมีการหนุนบางครั้งอะไรบางจิตสำนึกของคุณเนี่ยเหมือนทะนงตัวทำอะไรไม่คิดไม่รอบคอบนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีทำให้ถูกนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ คนเกิดวันอังคารนะ ตั้งสติให้มั่นนะ สามคทาคือมีความเข้มแข็งหรือคุณอยู่ในทางสามแยกที่คุณจะนั้น แต่คุณน่ะเป็นคนที่แบบว่ามุ่งมั่น บางครั้งเนี่ย วันนี้เขาบอกว่าคุณไม่ไม่ไม่ต้องดื้อรั้นที่ฉันจะเดินต่อไป เดินไปข้างหน้าคุณ คุณจะต้องเป็นคนที่เหลียวหลังมั่ง ไม่ใช่คุณเป็นคนโชคดี เป็นคนที่เหมือนว่าทำอะไรก็จะมีคนคอยประคับประคองช่วยเหลือ แบบ ถอยนะเอียงซ้ายก็มีคนประคอง เอียงขวาก็มีคนประคอง จะหงายหลังก็มีสิ่งที่คอยประคองคอยหนุนหลังช่วยเหลือ เป็นชะตาของคนช่วยเหลือ แต่ถ้าคุณยังดื้อรั้นยัง วันนี้คุณต้องกลับหลังมั่ง บางครั้งอย่าก้าวเดินลุยลุยทำอะไรอย่าเร่งอย่ารีบอย่าลุยนะคะ คนเกิดวันอังคารนะ อีไพ่นี่เพิ่งจะเปิดตัวเดียวนะคะ อย่าเร่งอย่ารีบอย่าลุย เพราะอาจจะติดบ่วงอะไรก็ได้นะคะ คุณจะมีเรื่องวุ่นวายในสิ่งที่คุณกระทำนะ ไม่ว่าจะการงานอาชีพหรืออะไรสิ่งที่คุณอยากจะทำคุณวุ่นวาย จะขอเหมือนขอความสำเร็จอะไรวันนี้ก็ไม่ต้องขอ มัน มันคือวุ่นวาย มันเป็นชะตา ชะตาเหมือนเจ็ด เจ็ด เจ็ดคทาเนี่ย มันสิ่งที่ทำให้แบบว่าขาดกันวุ่นวาย ถึงคุณจะเข้มแข็งแต่ก็ไม่ได้สบายอกไม่สบายใจอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้คุณมีพกแต่ความไม่สบายใจ การเงินคุณมีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การเงินการทองคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภ การเงินคุณจะได้มาจากการทำงานหรือน้ำพักน้ำแรงด้วยอยู่ดีๆอ่ะ ขายข้าวขายของไม่ออกหรือว่าทำงานไม่ได้อะไรเงี้ย แต่คุณจะได้จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินนะคะ จะคือว่าด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณตั้งสติให้ดี วันนี้ถึงจะไม่ดีแต่วันที่มันจะ ต่อเชื่อมโยงคือช่วงเย็นช่วงบ่าย คุณก็เริ่มดีเข้ามาแล้วดวงการเงินเริ่มเข้า เพราะคุณมีสติ ใช้เงินก็ใช้อย่างมีสตินะ อย่าไปลงทุนอย่าไปฟุ่มเฟือย สามกับเจ็ดเนี่ย สามคทา เจ็ดคทาเนี่ย คือว่ามันเป็นที่ต้องต่อสู้นะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ทำอย่างใจเย็นๆสงบสงบ เพราะพอช่วงบ่ายช่วงเย็นคุณจะได้ได้รับข่าวดีได้ของกำนันได้เรื่องดีๆเข้ามานะคะ ของคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ บอกเหมือนเดิมบอกเหมือนทุกๆคนนะคะ ดูวันต่อวันว่าจะจะไปตรงกับของใครนะคะ หรือมีแนวคิดว่าคล้ายๆให้คุณแนะนำเป็นแนวทางของคุณนะคะ อืม คนเกิดวันพุธเข้มแข็งแล้วก็ต่อสู้ต่อสู้ชั้นเชิงที่สูง คุณบารมีบารมีชะตาของคุณอยู่เหนือนะคะ ไม่ได้ตกไม่ได้ต่ำเหนือแต่ว่าไม่มีความสุขชีวิตต้องสู้ต้องฝ่าฟันคุณต้องเลือกสิ่งที่คุณทำนะคะ การเงินคุณมีใช้พอใช้เป็นเหมือนสมถะสมถะไม่เดือดร้อนไม่ต้องเป็นกู้หนี้ยืมสินเขาคือว่าใช้ได้อย่างสุขสบายหากินอย่างสุขสบาย เหมือนว่า คิดไปแต่ก่อนคือคุณเคยตกต่ำยิ่งกว่านี้เดี๋ยวนี้คุณเหมือนสูงขึ้นมา ตำแหน่งที่สูงขึ้นมาคุณบารมีคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหนึ่งดาบหนึ่งดาบของคุณฝ่าฟันไปได้เพราะอะไรตัวคุณมีเทพคุ้มหรือว่ามีพระคุ้มครองสิ่งที่คุณเคารพบูชานับถือ คอยปกป้องคุ้มครองคนเกิดวันพุธนะคะ ถ้าไม่มีคุณไม่ได้มีคุณไม่ได้มีเรื่องศรัทธาเรื่องอะไร แต่บารมีปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาคอยเป็นห่วงคอยคอยเตือนสติคุ้มครองตัวคุณ แต่อย่าลืมว่าคนเกิดวันพุธเนี่ยเหมือนเทพลงมาเกิดนะ ทำทำดีก็เห็นผลตอบแทนดีๆ ถ้าทำไม่ดีก็ร้ายนั้นจะถึงตัว ได้อย่างนั้นข้อควรระวังอีนี้ไม่ได้ทักทายแต่เล่าสู่นะคะ เล่าสู่ว่าคนเกิดวันพุธเป็นแบบนี้ไม่ใช่วันนี้ที่อีนี้พูดมาไม่ได้ไม่ได้บอกว่าวันนี้แต่ทักทายว่าคุณคนเกิดวันพุธคือเทพลงมาเกิดนะคะ แล้วก็คุณเหมือนว่าเหมือนสิ่งที่สูงส่งหรืออะไรที่มาเกิดน่ะ สิ่งที่คุณมีสิ่งที่จะมาต้องมาคุ้มครองคุณมาเกิดนะคะ ก็มีสิ่งดีๆให้คุณสังเกตตัวคุณเอง คุณจะเหมือนรับรู้อะไรได้ เหมือนมีจิตสำนึกคิดอะไรได้ คิดได้เองลางสังหรณ์ด้วยเองของคุณนะ ตอนนี้การเงินคุณอยู่ตัวใช้ได้สบาย คนเกิดวันพุธนะ ปฏิบัติวันนี้ถ้าปฏิบัติไม่ดีกับใคร ไม่ดีนั้นจะเข้าหาตัวคุณนะคะ หนึ่งดาบนี้ แต่ถ้าคุณจ้างตั้งมั่นในสตินะคุณมีสิ่งที่คุ้มครองช่วยเหลือผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะ วันนี้ก็ถือวันดีของคนเกิดวันพุธนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ดูวันต่อวัน ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันพฤหัสเทพีแห่งความสุข เทพีแห่งเหมือนเทพีแห่งความสุข ฉันสุขสมบูรณ์ ฉันก็ไม่ใส่ใจอะไรใคร อะไรก็ช่างคุณเหมือนมองแค่ตัวคุณเอง คุณไม่คิดร้ายกับใคร คุณไม่ทำร้ายใคร คุณไม่คิดร้ายกับใคร จิตใจคุณดีเหมือนเรื่อยๆเฉยๆ เหมือนคนหยิ่งยโสมีเสน่ห์บารมีในตัวนะ วันนี้นะคะ ไพ่วันนี้ แต่คุณนะไม่ว่าจะทำอะไรคนคอยช่วยเหลือเจ้านายช่วยเหลือญาติพี่น้องหนุนหลังอะไรในทำนองนี้จะก้าวจะเดินจะทำอะไรมีความเข้มแข็งคุณทำอะไรคุณคิดคุณรอบคอบ นะคุณจะเดินไปทางไหนคุณคิดอยู่นั้นเรื่องส่วนตัวแต่ถึงคุณจะเป็นคนที่ไม่ยุ่งไม่พูดไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยสังสรรค์โลกส่วนตัวสูงการเงินคุณมีติดตัวมามีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆติดตัวมาไม่ขัดไม่สนนะคะ ความสำเร็จมีให้คือว่าความสุขของคุณเป็นเทพีแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์ไม่อดไม่อยาก แต่ว่าบางครั้งนะ คุณไม่ได้คิดร้ายต่อใคร แต่คุณไม่ได้แสดงออกถึงใจที่มีเมตตาเผื่อแผ่ ใครไม่พูดไม่ขอฉันก็ไม่ให้อะไรทำนองนี้จะเป็นคนอย่างนี้ ทั้งๆที่ใจก็ไม่ได้หวงไม่ได้รักสมบัติอะไรนักหนา แต่ก็เป็นคนที่แบบไม่พูด ใครไม่พูดก่อนไม่ขอก่อนเนื้ออะไรอย่างนี้นะคะ ของคนเกิดวันพฤหัส แต่คุณทำอะไรเหมือนชะตาบุญกุศลส่งมานะ มีแต่คนคอยหนุนคอยนำ มีเสน่ห์บารมีอะไรของคุณในทำนองนี้ คุณก็เหมือนว่าโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เป็นคนที่สามารถฉันไม่สนใจ ฉันอยู่จะไปยังไงก็ได้ ฉันจะแต่งเนื้อแต่งตัวแบบไหน ฉันไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้านหรืออะไรไม่ยุ่ง จะเป็นคนอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ก็เฉยๆดีๆค่ะ ของคนเกิดวันพฤหัสก็เหมือนเดิม เป็นคนที่พอใจในสิ่งที่คุณมีนะ ความทะเยอทะยานมีแต่ว่า ไม่ได้มีไปไกลถึงจะไม่โดดเด่นไปอย่างนั้นยังไงก็ได้อะไรทำนองนี้นะคะ วันนี้นะคะไพ่ดูวันต่อวัน การเงินไม่ขัดไม่ส่งไม่สน ความสุขมีอุดมสมบูรณ์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวัน ศุกร์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์นะคะ ศุกร์นี้เป็นยังไง เทพ อำนาจวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ มีดาบอยู่ในมือนะคะ อันเนี้ยมี มีเปิดมาเลย เปิดดาบอยู่ในมือดาบแห่งเทพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดาบเทพดาบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาปกป้องคุ้มครองทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่อง ทุกเรื่อง ความรักครอบครัวเนื้ออะไร ถ้าคุณทำดีใครทำคุณไม่ได้ คุณมีอำนาจมีวาสนา อันนี้ดาบอันนี้ถ้าอยู่กับคนที่เอาไปใช้ทางที่ถูกที่ควรมา เหมือนมีจิตใจใช้สำนึกที่ทางที่ถูกที่ควร เรื่องนั้นไม่เข้าตัวนะคะ แต่ถ้าคุณทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรนะ คุณก็เหมือนย้อนกลับชะตาตกย้อนกลับนะคะ ตัว ตัวคุณตอนนี้เป็นชะตาของดวงชะตาของคนมีโชคมีลาภนะคะ ยิ่งถ้าคุณทำอะไรเนี่ยฝ่าฟันชีวิตคุณฝ่าฟันอะไรมีแต่ความความจริงความสุขอะไรเงี้ยโชคลาภชะตาของคุณคือหนึ่งเหรียญถ้าใจคุณมีคุณธรรมนะคะ โชคลาภการเงินความสุขหรือว่าในครอบครัวหรืออำนาจวาสนาอยู่ในตัวนี้ถ้าทำใช้ชีวิตอย่างมีสติคิดให้ถูก ไม่ใช่ว่าไปแย่งไปชิงไปลักไปขโมยเนื้ออะไรของใครนะคะ ชะ อันนี้จะได้พรจากแบบสิ่งที่มีความสุขในตัวของคุณเลยนะคะ ชะตากรรมของคุณมันคุณก็ต้องพยายามพยายามเอาโหสิกรรมเนื้ออะไรมันมันจะมีเรื่องวุ่นวายเพราะคนอื่นวุ่นวายจากการแย่งชิงเจ้ากรรมนายเวรคุณยิ่งถ้าคุณทำอะไรไว้ดาบนี้ก็ช่วยคุณไม่ได้เจ้ากรรมนายเวรไล่ตามคุณตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีการ ให้รู้ตัวเองรู้ผิดรู้ถูกอะไรทำนองนี้นะคะตัวคุณมีเงินมีทองแต่ระวังจะของหายระวังจะโดนโกงอะไรทำนองนี้ด้วยนะคะของคนเกิดวันศุกร์วันนี้ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่จับไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะไพ่นี้ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะวันนี้เจ็บอกเจ็บใจมีปัญหานิดหน่อยหรือว่า ระวังอุบัติเหตุอันตรายระวังความไม่สบายใจหรือเจ็บป่วยนะคะ ข้อควรระวังความสำเร็จคุณมีให้คุณอยากจะทำอะไรเหรออยากจะแต่งงานอยากจะขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรชีวิตคุณที่ฝ่าฟันมาเรื่อง กิจการงานเรื่องที่ทำงานนึกโรคภัยไข้เจ็บคุณฝ่าฟันไปได้วันนี้มีสิ่งที่ว่าคุณจะต้องทำความสำเร็จให้มีความสุขความสำเร็จแต่ได้ข้อเดียวคุณเลือกเพราะคุณวุ่นวายหลายข้อมีห่วงหลายห่วงนะสามห่วงสี่ห่วงแต่คุณต้องเลือกเอาห่วงเดียวคุณเป็นคนมีเทพคุ้มครองวันนี้เทพแม่รัศมีนะคะเทพแม่รัศมีปกปักรักษาขอพรขอพรขอกุศลหน้าเทพนั่งอยู่บนดอกบัวเหมือนตอนนี้อย่างพระจันทร์ก็ยังไม่ไม่ยังไม่เหลือหลายเสี้ยวยังยังได้ผลจากพระจันทร์เดือนเพ็ญอยู่นะคะคุณควรจะ เหมือนว่าขอพรขอน้ำมนต์จากเดือนเพ็ญอะไรมาดื่มมาชำระล้างร่างกายนะคะของคนเกิดวันเสาร์จะได้ดีขึ้นเพราะความสำเร็จคุณกำลังจะเกิดแต่คุณเปิดด้วยชะตามีเคราะห์เหมือนว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอุบัติเหตุหกล้มอะไรทำนองนี้คุณจะได้แคล้วคลาดนะคะของคนเกิดวันเสาร์วันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะเรื่องการเงินไม่ต้องพูดถึงคุณมีเทพแม่รัศมีแม่อุมาแม่พระแม่กวนอิมอะไรแล้วแต่ที่หลายๆมือน่ะเขานั่งอยู่เขาคอยประคองคุณอยู่นะคะตามแต่ที่คุณจะศรัทธาคุณก็ จะผ่านพ้นไปได้นะคะอย่าปล่อยปละละเลยค่ะขอให้โชคดีค่ะคนเกิดวันเสาร์